อาเรวัตพูดอย่างไรลองฟังนะครับพวกเรามาช่วยกันฟังครับ
ถามว่าพื้นที่ตรงจุดนั้นเนี่ย
อ่ะกดหัวใจหน่อยนะครับกดหัวใจกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับอาเรวัตพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรนะครับขวัญใจมหาชนคนไทยนะครับแต่เขมรด่าชิบหายเลยด่าเอด่าอาเรวัตมากเลยโดยเฉพาะไอ้สมเด็จโตโยต้าเนี่ยเอาอาเรวัตไปแขวนไปห้อยนะครับเออเอาอาเรวัตท่านว่ายังไงครับขออนุญาตนะครับดูนะครับ
มันเป็นพื้นที่พูดตรงๆนะครับเป็นพื้นที่ทับซ้อน นะครับประเทศไทยก็อ้างแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นว่าอาณาเขตประเทศไทยเนี่ย ไปถึงตรงโน้น กัมพูชาก็ถือแผนที่ อีกแผนที่หนึ่งนะครับ บอกว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยเข้ามาตรงนี้มันก็มีพื้นที่ที่ทับซ้อนกันอยู่ตรงจุดนั้นนะครับ
อืม
เพราะใช้แผนที่คนละแผนที่ไง
อ่า
เหมือนกับ ไออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กับสปก.ถ้าเปรียบเทียบให้ชาวบ้านเข้าใจนะครับเหมือนอุทยานแห่งชาติกับเขาใหญ่อะนะครับ ประเทศไทยเองก็ยังใช้แผนที่อยู่
อ่า
สามสี่ แผนที่อยู่นะครับเราเลยจะมาทำแผนที่เขาเรียกว่า one map นะครับให้เป็นใช้แผนที่เดียวกันทั่วประเทศนะครับนี่กรมอุทยานกรมป่าไม้ก็ใช้แผนที่หนึ่งนะครับ ชาวบ้าน ชาวช่องก็ไม่เข้าใจ อันนี้เป็นเรื่องระหว่างประเทศที่ไทยกับกัมพูชามีพื้นที่ทับซ้อนกันเนี่ยเป็นแนวยาวเลยนะครับ โดยหลักคร่าวๆเนี่ย
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอขออนุญาตเสริมเสริมอาเรวัตนะครับเอ่อหนึ่งร้อยเก้าสิบหกกิโลเมตรครับ
มันก็ต้อง
เอ่ออีสานใต้ครับจังหวัดอุบลถึงศรีสะเกษครับเอ่อถึงถึงบางส่วนสุรินทร์นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบหกกิโลเมตรนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยบริเวณนี้นะครับเนี่ยที่ยังไม่มีอะไรเลยนะครับเอาหลักสันปันน้ำนะครับเอาหลักสันปันน้ำอ่านะครับขอเสริมท่านอาเรวัตแป๊บนิดนิดนึงครับ
ต้องดูนะครับไทยเนี่ยเปรียบเหมือนเขมรสูง กัมพูชาเหมือนเขมรต่ำอะไรที่เป็นยอดเนินเนี่ยที่เป็นยอดสันเขาเนี่ยก็เป็นฝั่งไทย ถ้าลงไปสโลปมีหน้าผาต่ำไปก็เป็นของกัมพูชา แต่ว่ากัมพูชาเขาได้ใจไง ได้ใจว่าเขาได้ปราสาทเขาพระวิหารไปทั้งๆที่มันตั้งอยู่ในเขตไทยนะ นะครับตั้งอยู่ในเขตไทยนะบนยอด หน้าผาสูงเลยนะครับ นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกัน เป็นประเด็นที่เขามาแย่เรานะครับเขามาแย่เราบอกว่าเขตกัมพูชาเนี่ยเข้ามาบนสันแดนเลย แล้วเขาก็มาขุดคูเลตคูเลตสนามเพาะ คูเลตคือสนามเพาะ ถ้าภาษาทหารเขาบอกว่าเตรียมรบแล้วนะครับมาขุดคูเลตเข้าไว้นะครับเป็นบังเกอร์เพื่อจะมาปะทะแล้วเตรียมปะทะแล้วนะครับ
อ่า
ไทยก็จะไปขับไล่ว่าเฮ้ยคุณมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้เป็นพื้นที่ทับซ้อนตกลงกันแล้วไง ว่าถอยห่างไปคนละสองร้อยเมตรไง นะครับ แล้วคุณทำไมมาขุดตรงนี้นะครับ ก็เกิด การปะทะกัน นะครับ ก็เกิดการปะทะกัน ตอนนี้การปะทะกันเนี่ยทางฝ่ายกัมพูชาก็อ้างว่า ทหารไทยเนี่ย ลงมือก่อนนะครับ ซึ่งไม่มีใครรู้ว่าครับว่าเสียงเนี่ยมันลงมือก่อน ถ้าคนอยู่ในพื้นที่จริงๆจะฟังเสียงออกว่า เอ้ย นี่เสียงอาก้านะ นี่เสียง เอ็ม สิบหก นะ ฝ่ายเราเนี่ยใช้ เอ็ม สิบหก เป็นอาวุธหลักนะครับ แต่ถ้าทหาร พรานประจำอยู่ตรงนั้นด้วย ก็จะใช้อาก้าเป็นอาวุธหลักประจำกายนะครับ และมันเหมือนกับ เขามาแย่เรานะครับ และเราก็ไม่รู้ว่าไม่ได้มีการชันสูตรกันให้เป็นที่ประจักษ์นะครับว่านายทหารฝ่ายกัมพูชาที่เสียชีวิตเนี่ย เสียชีวิตเพราะ กระสุนฝ่ายเขาเนี่ย ลั่นถูกพวกกันเอง หรือว่าแนวเนี่ยมันมาจากฝั่งไทยไปโดนฝั่งเขานะครับ แต่ก็
อ่าเรื่องเรื่องนี้ผมขยายความนิดนึงได้ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ เอ่อผมแปลกใจนะเอ่อพี่หลวงมาไกลแปลกใจนะว่าเอ๊ะทหารเขมรจะถูกยิงได้ยังไงครับเอ่อทหารเขมรมันจะถูกยิงได้ยังไงก็ในเมื่อมันอยู่ในร่องอยู่ในคูเลตอ่ะนะครับเออจริงไหมทหารเขมรมันมีแนวป้องกันน่ะมีร่องคูเลตขนาดเนี้ยแล้วจะมาถูกยิงตายได้ยังไงเออเนี่ยความเห็นอาเรวัตเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับอ่าเนี่ยมันมันอยู่อย่างเงี้ยเออถ้าถ้าถ้าทหารไทยยิงจะไม่ลูกกระสุนมันก็ข้ามไปข้ามไปใช่ไหมมันอยู่ในร่องอ่ะ เออผมสงสัยครับว่ามันยิงกันเองครับเอออาเรวัตพูดถูกต้องที่สุดเลยมันไม่มีการชันสูตรครับ เออว่าไอ้ศพที่มันเอามาแห่โชว์นั่นน่ะเออว่าโดนกระสุนจากใครกระสุนมาจากทางไหนอย่างไรนะครับจริงป่ะเออการสอบสวนสาเหตุไม่มีอ่ะแล้วแล้วฝ่ายเขมรก็เอาไปตีฟูอ่ะเออเอาไปตีฟูว่านี่ไงทหารไทยยิงทหารเขมรตายครับทหารไทยเปิดก่อนครับทหารเขมรถูกยิงตายครับศพเดียวแม่งแห่กันทั้งประเทศครับ ศพเดียวแห่โชว์กันทั้งประเทศครับเอาไปปลุกระดมกันทั้งประเทศครับโอ้โหผมเห็นแล้วผมบอกว่านี่ไงเราเออแม่งสร้างสร้างจัดฉากอ่ะเออจัดฉากล่อซื้อเราอ่ะเออแต่ก่อนพี่พี่ซีโร่ก็พูดอยู่ตลอดนะว่าพี่หลวงระมัดระวังนะเขมรมันจะล่อซื้อเรานะเออสุดท้ายก็เอาเป็นจริงๆด้วยเห็นไหมเออตายศพเดียวแม่งเอาไปปลุกระดมกันทั้งประเทศนะครับเออตายสองแล้วนะตายสองแล้วนะ โอ้โหเหี้ยแม่งพอไปใกล้มันหน่อยเป็นไงเราไม่ยิงมันมันก็ยิงพวกกันเองตายห่าไปแล้วก็โยนความผิดใส่เราอ่ะเออแล้วก็เห็นเป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับในสังคมเขมรเนี่ยจัดใหญ่เลยตอนเนี้ยเออจัดใหญ่เลยหาว่าประเทศไทยอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นศพเดียวอ่ะนะพ่อแม่พี่น้องเชื่อผมไหม พ่อแม่พี่น้องเชื่อผมไหมศพเดียวแท้ๆเนี่ยศพที่มันตายเนี่ยศพแรกเนี่ยเนี่ยโอ้โหแม่งจัดงานกันโอ้โห แบบตะลอนตะลอนจัดงานกันทั้งในเมืองทั้งนอกเมืองนะครับ เออทั้งในเมืองทั้งนอกเมืองอ่ะเออนะอันนี้ในเมืองหลวงครับเออประมาณว่าจะพระราชทานเพลิงศพประมาณนั้นแหละครับ เออประมาณนั้นเลยเออแล้วก็ปลุกระดมคนเขมรครับให้คลั่งให้ให้คลั่งชาติเขมรให้โกรธให้เกลียดคนไทยครับเออเนี่ยเป็นไงเออเนี่ยเขาเสียสละเพื่อประเทศชาติจัดใหญ่นะครับเออทั้งทั้งเอ่อทั้งอันนี้เมืองหลวงนะครับเมืองหลวงนะครับจัดให้นะครับน่าจะเป็นพระราชทานด้วยแหละเนี่ยเออพระราชทานจากสมเด็จเออเดโชฮุนนะครับนะเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วตามต่างจังหวัดนะเออตามตามถิ่นที่ต่างๆของฝ่ายเขมรนะโอ้โหเอาไปจัดเอารูปไปโชว์เอาแบบแบบไปในโรงเรียนอนุบาลมันก็จัดนะครับ ในโรงเรียนอนุบาลมันก็จัดครับโรงเรียนมัธยมมันก็จัดครับในวัดแต่ละวัดเนี่ยแต่ละเมืองของเขมรมันก็จัดครับแห่โชว์แบบเนี้ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะพี่หลวงอุตส่าห์ไปเอ่อไปหาเอ่อข้อมูลมาจากสถานที่ต่างๆครับเดี๋ยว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 แม่งมีเมรุด้วยเออมีเมรุด้วยมึงเผาหรือยังเนี่ย เออถ้ามึงเผาตรงนี้แล้วที่อื่นห้ามเผาอีกนะมึงจะเผาหลอกกันขนาดไหนแล้วครับ เออแล้วอย่ามาเคลมนะว่าเมรุนี่เป็นของเออว่าประเทศไทยมาลอกเลียนแบบเมรุมึงอ่ะ เออเมรุมึงไม่สวยเมรุมึงเล็กนิดเดียวเมรุประเทศไทยใหญ่กว่าครับ เออเมรุเมรุเราเนี่ยจะมีทางขึ้นสามทางนะครับแต่เมรุเขมรมีทางขึ้นทางเดียวนะไม่เหมือนนะไม่เหมือนนะอย่ามาเคลมเมรุกูนะมึงไอเมรุเนี่ยไว้ใจไม่ได้ครับเห็นเมรุเราสวยก็จะมาเคลมเมรุเราอีกนะครับเนี่ยมันจัดใหญ่เหลือเกินศพเดียวเนี่ยนะครับ เอออ่ะพี่พี่พี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี คิดตามไหมอ่ะเออเอาศพมาแห่ครับเรียกร้องความสนใจกระตุ้นความคลั่งชาติเขมรครับ เออใครได้ประโยชน์ครับตระกูลฮุนตระกูลฮุนเซนครับเออใครเสียประโยชน์ครับคนเขมรครับคนเขมรก็โง่ลงไปอีกแล้วครับโดนเขาหลอกครับ เออเอาศพศพเดียวเนี่ยโชว์แม่งทั้งบ้านทั้งเมืองครับ นะใครเห็นด้วยกับผมกดหัวใจครับนะโชว์ทั้งบ้านทั้งเมืองครับโชว์ตั้งแต่ในเมืองหลวงยันต่างจังหวัดนะครับ เออแล้วแต่ละที่แต่ละที่แต่ละที่ของมันมันก็บอกว่าพระราชทานเพลิงพระราชทานเพลิงเออมึงพระราชทานอะไรกันนักกันหนาครับเนี่ย เออมันน่าจะทีเดียวม้วนเดียวจบอ่ะเออแต่นี่มึงเอาไปทุกเมืองเลยให้จัดงานศพทุกเมืองทุกจังหวัดอ่ะมึงทำไปเพื่อเพื่ออะไรครับเออเพื่อกระตุ้นความคลั่งชาติความคลั่งชาติของมึงนำมาสู่ความโกรธเกลียดระหว่างประเทศเออฝ่ายประเทศไทยของเราเนี่ยโอ้ยนายกรัฐมนตรีก็ดีนะครับโฆษกรัฐบาลก็ดีนะครับไอ้ภูมิธรรมก็ดีนะครับให้ระมัดระวังความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเออให้ระมัดระวังสัมพันธ์เออมิตรภาพอันดีระหว่างประเทศแต่เขมรมันไม่สนครับเอามาด่าประเทศไทยด่าทหารไทยครับเออนะแล้วก็โอ้พากันสรรเสริญเยินยอตระกูลหุ่นนะครับจัดงานศพหลอกประชาชนครับ ศพเดียวแม่งเผาทั้งประเทศนะครับ เออมันมันเวียนเทียนเผาครับเออแล้วก็ปลุกระดมครับแล้วก็โอ้โหเป็นที่น่าสังเกตนะเออเนี่ยเนี่ยจัดงานกันโอ้โหตีฟูกันครับนะเอามาโฆษณาชวนเชื่อเอามาปลุกระดมปลุกปั่นครับตายแค่ศพเดียวมึงจัดใหญ่ขนาดนี้ถ้ารบกันจริงๆตายเป็นร้อยเป็นพันมึงจะทำไหวไหมไอ้เหม็นอ่าถ้ารบกันจริงๆตายเป็นร้อยเป็นพันมึงจะทำยังไงครับเออหรือว่า หรือว่าอย่างนี้นะอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะความเห็นส่วนตัวพี่หลวงนะพ่อแม่พี่น้องครับ สาเหตุที่เขมรมันรีบมาเจรจา สาเหตุที่มันวันที่ยี่สิบแปดใช่ไหมเออมันยิงกันตอนตีห้าใช่ไหมเออตีห้าหกโมงมันยิงกันปุ้งปังปุ้งปังเห็นไหมตายหนึ่งใช่ไหมแล้วสายๆครับประมาณประมาณสักสองโมงเช้านี่แหละทหารเขมรแม่งพากันมาขอเจรจาครับหรือมันคิดในใจแล้วว่าถ้าตายหลายศพอ่ะมันจะไม่คุ้มเขมรมันอาจจะคิดในใจถ้าตายเยอะถ้าตายเยอะมันจะขาดทุนไงเออเอาตายแค่หนึ่งเนี่ยตายแค่หนึ่งก็พอแล้วจะได้จัดงานศพใหญ่ๆจะได้จัดแบบเออคือคือกระตุ้นเอ่อหัวใจรักชาติเขมรข้างชาติอ่ะเออแต่ถ้าตายเยอะนี่มันจะลำบากจัดไงมันเลยรีบขอเจรจาจริงไหมเออตายแค่หนึ่งอ่ะกำลังดีครับแล้วรีบเจรจาครับกลัวปืนใหญ่ประเทศไทยยิงอ่ะสิเออกลัวประเทศไทยยิงปืนใหญ่อ่ะมันก็เลยบอกว่าเอาตายศพเดียวพอแล้วเพื่อนหยุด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 เจรจาเจรจาเสร็จแล้วเอาศพมาปะเอามาแห่ครับ เอาศพทหารคนนั้นมาแห่ครับโอ้โหถ้าดวงวิญญาณของทหารท่านนั้นนะเออท่านที่เสียเสียชีวิตนะเออถ้าถ้าดวงวิญญาณท่านรับรู้ว่าท่านตกเป็นเหยื่อเออเป็นเหยื่อทางการเมืองของเขมรไปแล้วเนี่ยผมว่าท่านนอนตายตาไม่หลับครับเออตามแผนที่วางไว้ครับศพเดียวแม่งแห่ทั้งเมืองแห่ทั้งประเทศอ่ะ โอ้โหผมมานั่งดูแล้วผมก็นั่งคิดว่าไอ้ชิบหายเอ้ยเออไอ้เขมรนี่แม่งเล่นละครสมควรจะได้รางวัลออสการ์เนาะเออมอบรางวัลออสการ์ให้แม่งไปเลยเออเล่นละครเก่งชิบหายเลยเออเขมรมันมันหลอกเขมรจนเกิดจลาจลเผาอ่ะเผาประเทศไทยเผาสถานทูตไทยอ่ะเออในพนมเปญเมื่อปีสี่หกอ่ะเนี่ยมันเล่นละครแบบนี้แหละเออแล้วก็ไปไปปลูกปั่นกระแสคลั่งชาติกระแสแบบคลั่งไคล้ฮุนเซนคลั่งไคล้ระบอบฮุนอย่างเงี้ยนะเออได้ผลครับเออแต่คนไทยไม่โง่ครับรู้ทันครับทหารไทยก็ไม่โง่ครับเออทหารไทยก็บอกเอางั้นพวกเราอย่าเพิ่งทำอะไรนะอยู่นิ่งๆนะเดี๋ยวจะเข้าทางมันครับพี่น้องประชาชนคนไทยต้องอดทนด้วยนะครับเออทหารเราไม่โต้ตอบทหารเราไม่กระหน่ำมันเนี่ยอย่าไปด่าทหารครับ เออด่ารัฐบาลครับเออทหารนอนอยู่ในป่านี่ฝนตกนะตอนตอนนี้ฝนตกนะเออพอฝนตกปุ๊บทั้งทากเออทั้งตะขาบทั้งแมงป่องสัตว์มีพิษทั้งงูเงี้ยวเขี้ยวขอครับแม่งมาเยอะเลย เออไอ้งูมาไม่เป็นไรครับพี่น้องทหารจับแดกหมดแล้วครับเออจับผัดเผ็ดงูหมดแล้วครับแต่ไอ้ตะขาบแมงป่องนี่สิแม่งมาเยอะครับเออเข้าที่หลับเข้าที่นอนเข้าผ้าห่มมาไล่กัดเรานะครับผมเคยโดนกัดมาแล้วครับเข้าใจอารมณ์ดีนะครับนะ